ยินดีกับพี่น้องชาวนาด้วยนะครับ วันนี้ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เงินไร่ละพัน เริ่มทยอยโอนไปตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาแล้วนะครับ ทีนี้ไร่ละพัน ครอบครัวเราไม่เกิน สิบ ไร่ หรือว่าครอบครัวเราไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็จะมีทั้งนาปีแล้วก็นาปรัง ไล่รายละเอียดนาปีกับนาปรังแบบนี้ เพราะว่าคนถามเข้ามาเยอะนะครับสำหรับรายละเอียดนี้นะครับ คือก่อนหน้านี้มันมีปัญหาเรื่องของว่ารัฐบาลเนี่ยบอกว่าต้องลงแอปทางรัฐก่อน แล้วสุดท้ายธกสก็ไปคุยกับทางรัฐบาล สรุปแล้วไม่ต้องลงแอปทางรัฐและ ธกสเขามีข้อมูลอยู่แล้ว เขาก็เลยโอนให้นะครับ เริ่มโอนตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนก็คือวันนี้เลยนะครับ ในการโอน แต่ทีนี้เงินที่โอนก่อนเนี่ยก็จะเป็นเกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เริ่มทยอยโอนคืนนี้คือหนึ่งกันยายน ตั้งแต่เมื่อเย็นหลายคนเริ่มได้แล้วนะครับ เราไปเช็คดูซิว่าคุณได้หรือยัง เพราะว่าหลายคนบอกผมว่าได้แล้ว จะมีเกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปรังและขึ้นทะเบียนไว้จะได้ทั้งหมด เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด คน วงเงินก็คือ หกพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาท ทีนี้มาดูข้าวนาปีกันบ้างนะครับ ข้าวนาปีเขาจะแบ่งเป็นรอบๆในการจ่ายนะครับ นาปีเนี่ยปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกเก้า ธกสจะแบ่งการโอนออกเป็น สาม รอบด้วยกันนะครับรอบที่หนึ่งก็คือวันพรุ่งนี้อังคารที่สองกันยายน หกแปด คนที่ได้ก็คือเกษตรกรทางภาคเหนือนะครับ สองแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด รายด้วยกัน กรอบวงเงินก็คือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท รอบที่สองคือวันพุธที่สามกันยายน เกษตรกรในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด รายกรอบวงเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยแปดสิบหก ล้านบาทนะครับ และรอบที่สามก็คือรอบวันพฤหัสบดีที่ สี่ กันยายน หกแปด นะครับ คือเกษตรกรในภูมิภาคอื่นๆที่เหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ราย วงเงิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท คุณสามารถไปตรวจสอบสถานะการโอนเงินนะครับ นี่ ไลน์ Official at บี เอ เอ ซี Family นะใครที่ปลูกข้าวน่าจะรู้อยู่นะครับ หรือว่าไปตรวจสอบทางช่องทางนี้ น่าจะได้ก็ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับ